พื้นที่บางตะบูนเป็นพื้นที่ปลายน้ำเราเป็นชุมชนชายฝั่งส่วนมากเราประกอบอาชีพทำประมงเรามีปัญหาเรื่องของมลพิษทางน้ำซึ่งเกิดจากพื้นที่ต้นน้ำเราก็มีขบวนการสร้างการมีส่วนร่วมแก้ปัญหาจากต้นทางมาจนถึงปลายทางปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์จากต้นน้ำเนี่ยเริ่มเบาบางแล้วแต่ก็ยังมีปัญหาที่เรียกว่าเป็นปัจจัยภายในของในพื้นที่เองซึ่งมันไม่สมดุลกับระบบนิเวศ
การเลี้ยงหอยนี่ในแต่เดิมก็จะใช้ไม้ลวกมาปักเป็นแนวเพื่อให้หอยเกาะ มีช่วงหนึ่งที่มันเกิดมีน้ำเสียหอยมันก็ตาย ไม้เนี่ยมันก็ไม่สามารถทนอยู่ในครั้งต่อไปได้ทำไปทำมามันก็ไม่คุ้ม ชาวบ้านก็เลยพัฒนามาใช้เป็นพวกแกลลอน
ตอนนี้ระบบนิเวศเราเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าความไม่สมดุลเนี่ยอะไรที่มันมากเกินไปมันก็จะไปเบียดบังอีกทางหนึ่งนะครับอย่างเช่นเรามองออกไปเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวาง เต็มไปหมดเลยในทะเลกีดขวางทางน้ำเบียดบังกระแสลมสิ่งที่ตามมาคือเรื่องของการสะสมของตะกอนการเปลี่ยนทิศทางของกระแสน้ำซึ่งเรามองแล้วในภาพรวมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่งผลกระทบต่อฐานทรัพยากรโดยตรง
มันก็เป็นปัญหาคือว่ามันเมื่อมันเยอะขนาดนี้เราดูก็เห็นแล้วว่ามันทำให้ชะลอน้ำทำให้มันเกิดการตกตะกอนแต่มันไม่ใช่ตะกอนดีมันเป็นตะกอนเสียเชื้อหอยก็จะเหลือน้อยที่จะเข้าไปเกาะกับหอยชาวบ้านที่ทำไม้เล็กๆข้างในเนี่ยนะ
การขาดมาตรการการขยายตัวหรือว่าการใช้วัสดุที่เหมาะสมเนี่ย มันทำให้นิเวศมันเสียหายแล้วก็พื้นที่ที่เคยเข้าไปจับปลาในบริเวณที่เขาเพาะเลี้ยงที่เคยทำได้ตอนนี้ก็ไม่ได้ละผู้ที่ได้รับผลกระทบจำนวนมากที่สุดก็จะเป็นกลุ่มประมงพื้นบ้านแล้วก็กลุ่มผู้หญิงที่เขาก็ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะต้องไปหาอาชีพอย่างอื่นนี่นะคะหลายครอบครัวก็ล่มสลายแล้วก็ต้องเลิกงานอาชีพไปเป็นประเด็นที่เราได้เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ในปัจจุบันก่อนที่จะเดินไปข้างหน้าตามนโยบายส่งเสริมการเพาะเลี้ยงเนี่ย
คือข้อกังวลนะครับตอนนี้มันปริมาณมันเยอะแล้วมันเยอะเกินที่ศักยภาพของระบบนิเวศมันจะรองรับแล้วมันต้องมีการจัดระเบียบครับ มีการควบคุมมีการวางแผนเอางานวิจัยเข้ามาสนับสนุนข้อมูลด้วยว่าเอ้ยมันทำแล้วมันส่งผลดีไหมมันส่งผลเสียไหมนะครับเพื่อให้องค์รวมเนี่ยมันครบว่าดีไม่ดียังไง
เข้าไปหากินไม่ได้ เข้าไปปั๊บเนี่ยไปปล่อยน้ำมันดึงอวนเข้าไปอยู่ในกระลอนเราขึ้นไม่ได้อวนก็เสียหายอยู่ในกระลอนแล้วล่ะถ้าเป็นแถวหอยเนี่ยปากไม้เนี่ยเราหากินได้ ทรัพยากรสัตว์น้ำอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยเมื่อก่อนลอยกุ้งจะได้400-500ทุกวันนี้อ๋ออย่าไปพูด <laughs> ต้องทำใจ
<laughs>
อาชีพหลักของชาวบางตะบูนก็คือว่ากุ้งหอยปูปลาชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยได้จากตรงนี้แต่เมื่อตรงนี้มันไม่มีมันก็ไม่มีรายได้ทางอื่นนอกจากว่า ไปเป็นลูกจ้างของรายใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะได้รายได้จากการเป็นรับจ้างไอ้ชาวประมงรายใหญ่ที่เขามาเหยียบเราไว้อะแล้วก็มาจ้างเราให้ไปทำเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง
ต้องให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาครับเข้ามาปรับความสมดุลก่อนอะไรที่มันมากเกินไปมันก็ต้องมีการจัดระเบียบทุกคนน่ะต้องใช้ฐานทรัพยากรน่ะด้วยความเสมอภาคและเป็นธรรมนะครับเพื่อให้ทุกคนอยู่ได้ภายใต้กฎเกณฑ์กติกานะครับเพื่อประโยชน์ของทุกคนละครับไม่ใช่ว่าเพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ มีมาตรการนะครับมีกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้รองรับกับฐานทรัพยากรของเราซึ่งเราก็ใช้ฐานข้อมูลงานวิจัยช่วยครับเพื่อเอางานวิจัยเนี่ย ไปคุยกับภาครัฐนะครับว่าปัจจุบันสถานการณ์ที่บางตะบูนเราเป็นยังไงแนวโน้มมันจะเป็นยังไงและต่อไปเนี่ยเราจะมีปัญหาอะไรแก้ไขยังไงซึ่งเราคิดว่าต่อไปเนี่ยเราต้องจับมือกันเพื่อหาหนทางแก้ไขในวันข้างหน้าและวันนี้ต่อไป
สิ่งสำคัญถ้าหากว่าเราตั้งเป้าของการบริหารการจัดการพื้นที่อ่าวบางตะบูนที่ยั่งยืน ที่มีหลักประกันความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร การกลับคืนมาของความหลากหลายทรัพยากรแล้วก็การเข้าถึงการใช้ประโยชน์ของชาวบ้าน ที่มีหลายกลุ่มหลายลักษณะกิจกรรม ก็ถึงเวลาที่หน่วยงานทั้งในส่วนภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยคงจะต้องให้ความสำคัญในการถอดบทเรียนนโยบายที่เราส่งเสริมการเพาะเลี้ยงเนี่ยว่ามันนำไปสู่การใช้พื้นที่ที่เป็นธรรม สร้างหลักประกันของการที่จะให้ได้เกิด รายได้และขณะเดียวกันก็ยังรักษาความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรหรือเปล่านะถ้าเราต้องการที่จะสร้างหลักประกันจากการใช้ทรัพยากรในหลายๆลักษณะมันทำให้ทุกคนสามารถที่จะ ยังมีหลักประกันในอาหารหลักประกันในอาชีพรายได้ แล้วก็ มีการที่จะร่วมกัน เรียนรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเพาะเลี้ยงเราจำเป็นที่ต้องมาเรียนรู้ผลดีผลเสียจากลักษณะการใช้ปัจจุบันแล้วก็ ต้องมีเจตนารมณ์ด้วยกันเราต้องพูดถึงเป้าหมายร่วมกันที่เราไม่ได้มองแค่ประโยชน์ทางเศรษฐกิจในปัจจุบันแต่ว่ามองประโยชน์ร่วมกันของลูกหลานในอนาคต ที่ต้องการความหลากหลายทรัพยากรที่มันหายไปกลับคืนมาปัญหามลพิษที่มันเกิดขึ้นมันจะต้องหายไปไม่ใช่เพิ่มขึ้นตลอดการจัดสรรการใช้ประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะน่าจะเป็นประเด็นงานที่จำเป็นต้องขับเคลื่อน